สวัสดีครับ เคสนี้เป็นเคสสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่ลูกค้าส่งกลับมาแจ้งว่าชาร์จไฟแล้วมันไม่ได้ อันนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์เก่าที่ลูกค้าส่งมาด้วยนะครับ จากการที่เรา test แล้วว่าสาย ตัวที่เข้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ น่าจะมีปัญหาไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะ อาจจะการดึงหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ ทำให้เรา เสียบไฟแล้ว ไฟไม่เข้าตัวอะแดปเตอร์ ทางเราได้ test แล้วก็คือ เปลี่ยนสายใหม่ดู เปลี่ยนสายใหม่นะ เอาสายเก่าวางไว้ก่อน นี่สายใหม่ ใส่เข้าไป ไฟเขียวขึ้น แสดงว่าไฟเข้าปกติแล้ว เราก็ได้ทำการ test เดี๋ยวเราจะมา test เสียบกับสกูตเตอร์ดูนะครับ ว่า มันขึ้นไฟแดงไหมนะครับ ก่อนอื่นต้องดึงสาย ปลั๊กไฟบ้านออกก่อน เดี๋ยวจะได้ไม่ช็อตกัน
เป็นตารางเป็นตัวอย่าง
โอเค เราจะมาเสียบที่สกูตเตอร์นะครับ แล้วก็จะดูว่ามันชาร์จได้ปกติไหมนะครับ
แล้วปรากฏว่า
ตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้แกะถุงที่ลูกค้าห่อมาเลย
มีออฟฟี่ อุ่นออฟฟี่โทรออกแล้ว พี่อุ่น
โอเค
มีออฟฟี่โทรออกแล้ว
ถ้าไฟแดงขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าชาร์จไฟปกติแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องลูกค้าที่ส่งกลับมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ไม่มี ยางรองไปแล้วนะครับ ตอนที่เรารับก็คือ สภาพก็จะยังไปเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ด้านข้างไอ้แถบสติกเกอร์แดงๆก็น่าจะหลุดไม่รู้ไปไหนแล้วไม่เห็นเหมือนกัน
พี่ไป
ส่วนตรงคอลูกค้าแจ้งว่าคอล็อกไม่ได้
น้องเหรอ
เบื้องต้นที่เราได้รับเราเห็นว่า เหล็กขั้นกลางตัวนี้
ใช่
ได้หลุดหายไปไหนก็ไม่รู้ มันเลยทำให้ล็อกไม่ได้ ตอนนี้ก็คือล็อกได้ปกติแล้ว ถ้าเกิดมันหลวมเกินก็เอาหกเหลี่ยมมาขันตรงนี้ ขันไปทางขวานะครับ หมุนไปทางขวาให้มันแน่นได้ ถ้าเกิดมันแน่นเกินก็ทวนเข็มนาฬิกาหมุนทางซ้ายให้มัน หลวม เพราะถ้าเกิดขันแน่นเกินบางทีเราจะพับตรงนี้มันจะแข็ง เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ
แจ้งว่า ได้มีการเครื่องนะคะตอนที่ราคา
ตอนนี้เราก็ได้เทสเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นนะคะก็จะต้องทำการ แจ้งลูกค้านะคะแล้วก็ตรวจสภาพสินค้านะคะว่า การเรื่องของสินค้า
ก็สังเกตว่าข้างในเนี่ยจะมีเหล็กอยู่อันหนึ่งดามอยู่ เพราะว่าตอนมาเหล็กตัวนี้หลุดหายไปทำให้ตัวนี้ไม่ได้ล็อกอยู่ตรงนี้ มันก็เลยล็อกไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ หล่นหายตอนไหน โอเค ก็ล็อกได้ปกติ วิ่งได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ไฟก็ชาร์จเข้าปกติแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะทำการส่งคืนคุณลูกค้านะครับ
เครื่อง เราจะทำเครื่อง
โอเคนะครับ แล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะน็อต ที่คุณลูกค้าใส่มาตรงนี้นะครับ ก็คือเรายังไม่ได้ยุ่งอะไรส่วนนี้เลย ส่วนประแจไม่มีมานะครับ ก็คือ น่าจะอยู่บ้านคุณลูกค้าเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ส่งคืนไปนะครับ
ก็ได้มีการ
เดี๋ยวเราถอดจึ๊ก
อืม
ไฟขึ้นปกติ
แล้วก็มีปุ่ม
ไถถ้ากดคันเร่ง ก็คือจะพุ่งปกตินะ
เดี๋ยวเครื่อง
โอเคนะครับ เบื้องต้นก็เช็คเรียบร้อย ไม่มีอะไรผิดปกติ มีแค่สายชาร์จ ไฟเส้นนี้มันเสียหาย แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ขอบคุณครับ